ใบแรกนะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นละกันนะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น กลางนะคะ ก็คือมุมปากเนี่ยแหละค่ะเนาะ มุมปากที่ จะเป็นระหว่างการสนทนานะคะ ระหว่างการสนทนาเนาะ อะตอนนี้เดี๋ยวขยับไพ่ก่อน เปิดกันสดๆเลยนะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น ปิดจบในแง่ของการสนทนาของคุณนะคะ อ่ะเป็นสองใบนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แม่หมอจะเป็นการแนะนำจากไพ่ละกันนะคะสองใบเนาะ อ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า การเริ่มต้นบทสนทนาเป็นสิ่งสำคัญ และในระหว่างพูดคุยกับคนที่จะทำยังไงให้คนรู้สึกประทับใจหลงไหลในเสน่ห์คำพูดหรือในวลีในลีลาในการพูดของคุณเป็นอย่างไรทำให้เขารู้สึกมีอารมณ์ต่อเนื่องไหมเคลิบเคลิ้มกับคุณไหมแล้วปิดจบได้สวยไหมอ่านี่ก็คือเป็นไกด์แนวทางแล้วกันนะคะที่ไพ่มานำทางให้คุณได้เห็นอาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นไพ่ที่กำลังสะท้อนอะไรบางอย่างให้คุณได้แก้ไขปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้ดีก็ได้นะคะมาดูกับด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายที่แม่หมอบอกนะคะว่าซ้ายใบแรกก็คือเป็นการเริ่มต้นระหว่างสนทนาการเริ่มต้นของคุณนี้โอ้โห เริ่มต้นด้วยความพอดีนะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับว่าเป็นผู้ชายอ้วนเนาะที่ถือ ถือถ้วยนะคะถือถ้วยถือกับของอยู่บนมือนะคะก็เรียกว่าเวลาถ้าแม่หมอสัมผัสจากไพ่ใบนี้นะเวลาที่คุณเริ่มต้นจะพูดกับใครอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทางการหรือไม่ทางการนะคุณค่อนข้างจะเป็นคน ไม่ได้เป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบคนนะเวลาที่คุณจะคุยจะนำเสนอจะแนะนำอะไรกับใครคุณมักจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึก พอดี พอดีคือยังไงคือเขาเรียกว่า ยังไม่เปิด กับบทสนทนาแบบชัดเจนอะอาจจะเป็นการเริ่มต้นให้เขารู้สึก สบายใจรู้สึกสุขใจเมื่อได้คุยกับคุณคุณเหมือนกับว่าคุณมอบ โอกาสในการที่ให้เขาพูดกับคุณก่อนก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นคนฟังที่ดีก่อนเหมือนมองสังเกตเขาอะค่ะถ้าเกิดยิ่งคุณอยู่ในกลุ่มหลายๆคนคุณจะไม่ได้เป็นคนแรกที่พูดคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารอจังหวะของคนที่ที่กำลังพูดคุยโต้ตอบกันแล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่หยิบยื่นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคำพูดบางท่อนบางตอนที่อาจจะเป็นการแนะนำเป็นการที่ปูทางในแง่ของการที่จะทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้คุณอาจจะประสานงานแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเออต่างคนวินวินทั้งคู่นะแต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณคุยกันแบบสองคน face to face อะค่ะคุณอาจจะเป็นการเริ่มต้นเขาเรียกให้เกียรติคนอาอาจจะเป็นการให้เกียรติยื่นยื่นให้คุณพูดก่อนอ่าเขาเรียกฉลาดไง <laughs> เขาเรียกเป็นคนฉลาดเออแม่หมอคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนฉลาดฉลาดในการที่ไม่ได้แสดงออก ในครั้งแรกคุณอาจจะเป็นการยื่นหมูยื่นแมวในการให้ คนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาโต้ตอบกลับมาหาคุณก่อนเพื่อคุณจะได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรเขาต้องการอะไรนี่คือเป็นการเริ่มต้นนะคะอ่ะดูสิ แล้วการเริ่มต้นนี้จะนำพาไปสู่ บทสนทนาได้อย่างไรนี่เห็นไหมเขาเรียกว่าฉลาดจริงๆเนาะแม่หมอกำลังบอกเนี่ย เขาเรียกว่าไพ่อะเหมือนมีเซนส์ให้แม่หมอพูดนะ คุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่ไม่โต้ตอบกับใครก่อนคุณจะหยั่งเชิงดูเชิงคนก่อนแล้วคุณก็ค่อยประสานความสัมพันธ์ผูกมิตรนะเหมือนคุณกำลังอ่านใจคนอะคุณยิ่งถ้าเกิดคนไม่รู้จักอะ บางครั้งเราไม่รู้เนาะภายนอก กับความรู้สึกในใจเขาตรงกันหรือเปล่านี่แหละค่ะคือความฉลาดของคุณนะคะฉลาดที่จะให้คนเขา รู้สึกพูดก่อนคุณ แล้วเมื่อคุณรู้กับความรู้สึกหรือนิสัยอะไรบางอย่างแวบๆที่คุณรู้สึกว่าเออคนนี้ น่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะ พูดแบบสบายๆพูดแบบ enjoy พูดแบบว่ารู้สึกว่าเออสานความสัมพันธ์ผูกมิตรกันได้นะคะนะนี่ก็คือเป็นความฉลาดคุณนะคุณจะเริ่มต้นด้วยการผูกมิตรกับคนนะคะนะอ่ะ มาดูกับระหว่างสนทนาตอนนี้เป็นจุดที่เริ่มเข้มข้นแล้วแหละนะจุดที่เริ่มเข้มข้นเป็นไง ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าบทสนทนานี้มันไม่เข้าตากรรมการมันไม่เข้าตาคุณคุณก็จะรู้สึกว่าเริ่มจะโปรเทคตัวเองเริ่มจะปกป้องสิทธิเสรีภาพอะไรบางอย่างกันไม่ให้ใครรู้ก็ได้นะคะกันเขาเก็บกักความรู้หรือเก็บกักพลังงานบางอย่างที่ ในระหว่างสนทนากับคนมากกว่าหนึ่งคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันอย่าเพิ่งพูดนะช่วงเนี้ยฉันอย่าเพิ่งเปิดเผยอะไรนะฉันเก็บคลิป ความรู้สึกอะไรไว้ก่อน แล้วค่อย แสดงออกมาในระหว่างสนทนาที่จะค่อยๆเปิดประตูหรือเปิดประเด็นโอ้โหเขาเรียกว่าฉลาดในการพูดนะคะนี่คือเป็นจุดที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า คนคนนี้เราจะประเมินเขาอย่างไรเขาเป็นคนอย่างไรคุณเป็นคนที่ ค่อยๆอ่านคนนะถ้าไม่หมอดูจากนะเหมือนคุณค่อยๆอ่านคนคุณจะไม่แสดงออกความโอ้อวดหรือไม่แสดงออกถึงว่าคุณรู้คุณเด่นคุณเป็นใครคุณคุณจะค่อนข้างเก็บอาการเก่งนะคะแล้วคุณก็จะประเมินคนคนนั้นว่าคนคนนี้ควรที่จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือคนคนนี้ควรที่จะเพิ่มอะไรบางอย่างที่เขาไม่มีนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดเนาะอ่ะตอนนี้ปิดจบอย่างสวยงามนะคะมาดูกับ การปิดจบนี้นะคะ อ่ะระหว่างนี้คุณเริ่มรู้แล้วแหละเริ่มเห็นแนวทางทิศทางแล้วแหละว่าประเมินออกมาละคนคนนี้เป็นคนที่ดูยากพอสมควรโอ้ถ้าไพ่ไปถ้าถ้าไพ่ที่ออกมาวันเนี้ยแม่หมอคิดว่าคุณอาจจะเคยเผชิญอะไรกับ เรื่องบางอย่างที่เคยคุยกับใครบางคนหรือกำลัง มีการตกลงปรงใจหรือในการที่จะเป็นการ สร้างความสัมพันธ์หรือเป็นคู่ค้าหรือเป็นอะไรกันเนี่ยค่ะตอนนี้คุณอาจจะเจอหนทางของการที่ การที่คุณได้เข้าไปพบกับใครบางคนหรือการที่คุณเข้าไปในอยู่กลุ่มก้อนสังคมในที่คุณกำลังเกิดขึ้นในระหว่างเนี้ยอาจจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณยังไม่เปิดใจ คล้ายๆว่าคุณยังไม่เปิดใจกับกลุ่มนี้คุณยังไม่เปิดใจกับคนที่คุณกำลังคบคุณรู้สึกว่าคนที่คุณคบเนี่ยเหมือนเขากำลังเก็บงำความลับหรือเก็บปิดบังอะไรบางอย่างที่ไม่ไม่เปิดเผยตัวตนอย่างชัดเจนอ่ะคุณก็กำลังจะมองเขาอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงกับเรากันแน่ เลยเป็นไงเนี่ยเห็นไหมไพ่ระหว่างสนทนาเนี่ยที่แม่หมอบอกอ่ะคุณก็เลยดูคนออกไงว่าเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งเร่งร้อนผีผามในการเปิดเผยตัวตนให้คนเขาได้เห็นได้รู้ในความเป็นตัวตนของคุณชัดเจนคุณเป็นคนที่เก็บ เก็บกักพลังงานของคุณได้ดีนะคะเพราะว่าคุณไม่รู้ไงว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนดูยากเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีความระแวดระวังนะคะเราก็เลยเหมือนกับว่าก็ระวังตัวอยู่เหมือนกันนะคะนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่กำลังให้เห็นนะอ่ะดูซิในการระวังตัวการที่จะปิดจบนี้มันจะปิดจบได้อย่างสวยงามไหมบางครั้งการพูดอาจจะยังเหมือนกับว่ายังไม่มีข้อยุติที่ลงตัวนะคะมันอาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าเล่นเกมกันนะเออมันอาจจะเป็นการเล่นเกมเป็นการวัดใจอะไรกันบางอย่างว่าคุณจะ คุณจะเป็นยังไงฉันกำลังรอคำตอบอะไรบางอย่างจากคุณนะอ่าเนี่ยเขาเรียกตอนนี้เป็นการที่กำลังวัดใจกันในการ อ่านเกม ในแง่ของข้อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิด คบใครอะไรยังไงตอนนี้ก็อาจจะเป็นการแบบว่ายังไม่ได้สนิทใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และระหว่างนี้เนี่ยแหละค่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนี้ กลุ่มคนที่เราเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีในแง่ของความแตกต่างความคิดหรือความแตกต่างความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณหรือแม้กระทั่งในแง่ของ ตัวตนของคุณอาจจะยังไม่ค่อยเข้าพวกเข้ากลุ่มกับกับคนประเภทนี้คุณก็เลยเป็นคนระวังตัวไงคุณก็เลยเป็นคนที่แบบว่า แตกต่างความคิดได้แต่คุณก็ไม่ได้ค้านนะไม่ได้แบบค้านจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะปล่อยให้คนอื่นเขาตีกันไปก่อนแล้วคุณก็ค่อยเก็บข้อมูลอะเออเหมือนคุณกำลังมองนะเขาเรียกว่ายิ่งถ้าเกิดระหว่างการประชุมสนทนาหรืออะไรฟอร์มทีมอะไรกันคุณเป็นคนฉลาดนะเนี่ยแล้วหมอบอกว่าคุณเป็นคนฉลาดมากๆเลยฉลาดในการที่เฝ้ามองคนก่อนว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงแล้วคุณค่อยไปทำการเคลียร์คุณค่อยไปทำการพิชิตใจอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นการโต้ตอบอะไรบางอย่างเมื่อคุณเห็นแนวทางข้อมูลแบบเนี้ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมาเป็นสิ่งที่ข้อพิสูจน์ที่จะทำให้คุณได้รู้กระจ่างชัดได้แหละว่าเราควรที่จะ เข้าหาเขาแบบไหนคุยกับเขาแบบไหนโต้ตอบกับเขาแบบไหนเพื่อไม่ให้ขัดแย้งกันนี่คือเป็นการปิดจบสนทนาที่ทรงพลังแล้วก็ฉลาดมากๆนะคะนะมาดูข้อแนะนำของไพ่นะข้อแนะนำของไพ่คุณเป็นคนระวังตัวคุณเป็นคนเฝ้าสังเกตคุณจะไม่ผลีผลามนะคะนี่คือ เรียกว่าอัศวินนะคะชาริออตเป็นนักจัดการตัวยงนักควบคุมอ่าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีแล้วก็สามารถที่จะควบคุมบรรยากาศ ในระหว่างสนทนาได้ด้วยหรือแม้กระทั่งควบคุมกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าถ้า มีใครบางคนที่ รู้สึกไปในทิศทางเดียวกันคุณก็อาจจะ ใช้ ให้ใครอีกคนหนึ่ง เป็นคนคอยประสาน มิตรภาพหรืออาจจะเป็นคนที่ประสานเรื่องให้โอ้โหเขาเรียกว่ายืนอยู่เฉยๆไม่ใช่สั่งการนะแต่ยืนอยู่แบบระวังยืนอยู่แบบคนฉลาดที่แทบจะไม่ต้องลงมือทำอะแต่ให้คนอื่นเขาทำให้คุณแต่คุณก็เป็นคนที่เรียกว่าใช้สายตาแล้วก็ใช้วาจาคำพูดที่ระมัดระวัง ที่จะไม่ทำให้การที่จะใช้ใครบางคนหรือว่าจะให้ใครบางคนทำอะไรให้คุณคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้สั่งการคุณเป็นคนที่ไม่ได้เด็ดขาดแบบเหมือนชี้นิ้วสั่งอะแต่คุณจะเป็นคนที่รู้จิตรู้ใจคนคุณจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนแล้วคุณก็สามารถที่จะควบคุมทั้งอารมณ์ของคุณและอารมณ์ของคนที่คุณอยากจะผูกมิตรคนที่คุณอยากจะทำให้เขาทำอะไรบางอย่างกับคุณได้นี่ก็คือเป็นคนฉลาดมากๆนะคะคุณเป็นนักต่อสู้ตัวยงคุณเป็นคนที่เรียกว่า มีความชาญฉลาดทางด้านความคิดและอารมณ์ของคุณไปในทิศทางเดียวกันคุณไม่ผลีผลามคุณไม่เร่งร้อนนี่คือเป็นสิ่งที่แม่หมอกำลังมาเปิดกับ เสน่ห์ ของปากของคุณ คุณเป็นคนที่ฉลาดพูด น้อมรับคำทำนาย หรือถ้าเป็นในความรู้สึกนิสัยบางอย่างของคุณที่คล้ายๆกับไพ่ที่แม่หมอมาบอก ก็พิมพ์คอมเมนต์ให้แม่หมอได้ ชื่นใจนะคะว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่คล้ายๆกับ คุณคล้ายๆกับ นิสัยของคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะมาทำการเปิดไพ่สุ่มทายอะไรแบบนี้บ้างนะคะนะ ก็จะได้มีหลากหลายในมุมมองในช่องของแม่หมอนะคะ ฝากติดตามในช่องแม่หมอโจลี่ด้วยนะคะ